ต้นไม้มงคล ต้นไม้มงคล ต้นโป๊ยเซียนนะคะทำไว้ประดับบ้านนะคะ มีสองสี สีแดงกับสีเหลืองนะคะ อยู่ในต้นเดียวกันนะคะ ไว้ประดับบ้านเป็นสิริมงคลทำเองกับมือนะคะทำเองกับมือนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ร่ำรวยเฮงๆทำต้นโป๊ยเซียนประดับไว้ในบ้านนะคะ ไม่ต้องรดน้ำให้เปียกนะคะ มีหนามด้วยนะคะ หนามก็ทำเองหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นโป๊ยเซียนทำจากดินไทยนะคะ ให้ร่ำรวยเฮงๆทำไว้ประดับบ้านนะคะ ให้ดูดีมีสิริมงคลนะคะ ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นไม้มงคลนะคะเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยนะคะ มีต้นไม้มงคลประดับไว้ในบ้าน